วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ รู้ด้วยมรรคจิต รู้ปกติธรรมดา ทำหน้าที่การงานไป มีแต่รู้เพื่อแก้ไขตน ไม่ให้ไหลหลงไปกับวิถีของโลกมายา เหตุมันก็มีแค่นี้แหละในวันวันหนึ่ง เพราะเราอยู่กับภาพมายาดวงตาทั้งหลาย ที่ขอยืมเขาเอามาใช้ จึงต้องรู้เท่าทันเอาไว้ เวลาใช้จะได้ไม่ถูกหลอกซ้ำๆให้หลงวนอยู่ในกองอารมณ์ จะว่ารู้เฉยๆนั่นก็ยอมได้ ก็ลองสังเกตไปที่จิตใจของเราเองนี่แหละ ฝึกเรียนรู้เข้าไป เดี๋ยวได้รอ ถึงเวลามันรู้ มันเข้าใจไปของมันเอง ถึงตอนนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าโลกนี้มันตอแหลสิ้นดีก็ได้ กล่าวแล้วก็ช่างหัวมันไป ไม่ได้ยินดียินร้าย กับคำกล่าวในของชั่วคราวพวกนั้นอีกแล้ว นี่ฉันก็พลาดอยู่กับธรรมชาติเดิมแท้นะ เวลาที่ฉันแสดงอยู่นะ แต่ฉันก็เป็นหนึ่งเดียวกับมันนั่นแหละ ถ้ารู้อยู่เงียบๆนะ คิดเท่าไร ก็ไม่รู้ความจริงแท้ มันก็ตอบโจทย์คนที่เข้าใจแล้วนี่แหละ ว่าขณะที่คิดอยู่นี้ เราได้อาศัยตัวรู้ของมายาสมมุติ เอามาใช้คิดกันทั้งนั้น ไม่เคยเว้นเลยสักคำเดียวหรือสักความหมายเดียว แม้แต่ขณะที่ ท่านกำลังอ่านกำลังฟัง วิถีใบไม้ไหวอยู่นี้ ก็เกิดจากความคิดของฉัน ที่กำลังปรุงแต่ง เอามานำทางกันเฉยๆมันยังไม่ใช่ความจริงแท้ เพราะความจริงแท้ไม่อาจจะนำสมมุติมากล่าวถึงมันได้ ไม่ว่าจะเอ่ยอะไรออกมา มันก็พลาดกับความจริงแท้มันตลอดอยู่นั่นแหละ ใคร ได้รู้เห็นสิ่งนี้ได้ จะเข้าใจคำว่าพลาดแบบขำๆได้ตลอดไง เขาจึงให้รู้อยู่เฉยๆหรือว่ารู้อย่างเงียบๆดังนั้น คนที่ชอบยึดถือเอาสิ่งสมมุติ สิ่งนั่นสิ่งนี้เอามาอ้างว่าได้เป็นอะไร ในของคู่คู่ โดยไม่ยอมหยุดความคิดนั้นเสีย มันจึงพาชวนหลงไหลอยู่กับวิถีมายาอยู่ร่ำไป แต่ก็เข้าใจได้ ถึงความอยากของกิเลสมันยั่วยวน ชวนให้ติดตามปรุงแต่งไปกับมันอย่างเพลิดเพลินเชียวนะ แต่ถ้าไม่เท่าทันมันเมื่อไร ก็ถูกมันหลอกให้เกิดอารมณ์เป็นทุกข์ทางใจขึ้นมาละทีนี้ ดังนั้น ป้ายบอกทางที่มีอยู่ โดยอุบายที่สมมุติ ก็บอกว่าให้หยุดคิด หยุดคิด หยุดคิด นั่น แต่ก็ยอมกันง่ายๆกันไหมล่ะ รู้แล้วมันก็ยังคิดเตลิดไหลไปกับมัน ที่เขาเรียกว่าขาดสติยังคิด ยังหลงเชื่อยึดถือ อยู่กับพวกมายาสมมุติอย่างแน่นหนา ด้วยถูกกำกับด้วยความกลัวเอาไว้ พร้อมกับความไม่รู้ความจริงแท้ไง เหตุนี้ มันจึงเป็นเรื่องง่ายๆของคนที่เพียรฝึกรู้ละรู้วาง เพราะจิตมันจะเคยชินกับการฝึกเอาไว้ดีแล้ว แต่ก็ไม่ประมาท มันก็มีหลุดไหลไปบ้าง ก็ให้รู้ไว้ ไม่เป็นไร ช่างหัวมันไป นี่ ฉันก็คิดมาเยอะแยะ แต่ก็ไม่มีตรงไหน ที่เบียดเบียนตัวฉันเองเลย นี่แหละมรรคจิต มันเดินไปตามป้ายบอกทางนี่แหละ ฉันก็แค่รู้เอาไว้ วันนี้ก็เข้าใจธรรมชาติของตัวฉันเองไป ตามธรรมชาติของมันอยู่นี่แหละ เวลาตามโลกสมมุติ ที่มันเคลื่อนที่ไป ร่างกายมันก็เสื่อมก็ถอยไปตามธรรมชาติของมันเช่นกัน สมกับคำสมมุติที่กล่าวว่าเกิดมาเพื่อตายนั่นแหละ ดังนั้น ทุกๆคนกำลังเดินทางไปยังจุดนี้ด้วยกันทั้งนั้น การฝึกรู้เห็นจิตใจของตัวเราเอง คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มันจึงแก้เหตุทั้งหลาย ที่สงสัยให้จบลงอย่างราบคาบ ก็ด้วยสติปัญญาของตัวเราเองนี่แหละ จะฟังใครมา จะรู้จากใครมา ถ้าไม่ยอมแก้ไขที่ตัวเราเอง ไม่รู้เห็นที่ตัวเราเอง มันก็เปล่าประโยชน์ทั้งเพ ต่อเมื่อรู้แล้ว เห็นแล้วเข้าใจแล้ว มันก็รู้ เอาไว้แค่นั้น ซึ่งจะปรุงไปทางไหน มันก็ตะเภาเดียวกันทั้งหมด ก็คือสมมุติขึ้นมาทั้งนั้น ถ้าเธอรู้หนึ่งเธอจะรู้ทั้งหมดไง นี่รู้แล้ว เข้าใจแล้ว ก็รู้ก็ใช้มันไป อย่าไปนั่งนิ่งๆไม่พูดไม่จาไม่คิดอะไรกันเลยเจ้านะ เดี๋ยวจะอยู่ทำงานทำการกับใครเขาไม่ได้ จิตที่เคลื่อนไหว ปัญญามันถึงจะแตกฉาน นี่ตามแผนที่นำทางหรือเดินทางเนี่ยเขากล่าวเอาไว้แบบนี้ ก็ให้ลองฝึกฝนกันดูไป ฉันเข้าใจได้ตามสมมุติ มันก็ประมาณแบบนี้แหละ แต่ก็อย่าไปหลงเชื่อเขาละ ฝึกไป เดี๋ยวมันเข้าใจได้เอง ตามอุบายจิตถึงจิต โดยจิตสัมผัสนี่แหละ ธรรม ที่กล่าวถึงไว้ว่าสามารถให้เข้าใจธรรมชาติ ที่ไปพ้นการสมมุติได้ มันรู้โดยเรา เข้าใจโดยเรา ก็เริ่มจากการรู้เห็นตัวเราเองไปเรื่อยๆนี่แหละ จากอุบายนำทางของจิตถึงจิต ที่อาศัยจิตที่ว่าง จากการยึดถือ เป็นสื่อนำทาง กระเทาะหลุดล่อนเอาตัวกิเลสตัวอกุศลกรรม ตัวตนที่กำเริบ ให้ออกไปจากจิตของเรา ให้ทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆถึงเวลามันเข้าใจไปเอง รู้ไปเอง แต่กว่าจะเข้าใจว่าไม่เคยได้รู้อะไรจริงหรือไม่จริง มันก็ต้องอาศัยมายา นี่แหละมานำทางต่อกัน จึงเหลือเพียง รู้ได้ ใช้ได้ แต่ยึดถือไม่ได้ มันก็เท่านั้นเอง วันนี้ ถ้าใจของเรามันว่างๆได้ หยุดคิดได้ณขนาดหนึ่ง เราก็จะสัมผัสจิตใจตามสมมุติได้อย่างชัดเจน ด้วยการรู้เองเห็นเอง ในธรรมชาติของสิ่งที่เราสมมุติเรียกว่าเป็นจิตนี่แหละ ซึ่งมันมีอยู่ในความไม่มี เพราะจะว่ามันมีมันก็ไม่ตรงกับตัวธรรมชาติของมัน จะว่ามันไม่มีก็ไม่ตรงกับตัวธรรมชาติของมันอีกเช่นกัน นี่คือวิธีการสื่อสาร หรือเป็นอุบายในการค้นหาภาวะ ที่สมมุติว่าเป็นจิตใจของตัวเราเองนี่แหละ ท่านที่เข้าใจได้ ไปพ้นการลงความเห็น หรือหยุดคิดได้ เพียงชั่วขณะหนึ่ง ก็จะรู้เห็น ได้อย่างเฉยๆรู้อย่างเงียบๆอย่างไม่มีความลังเลสงสัย ของอะไรที่เป็นอะไร ผุดขึ้นมาให้ต้องคิด ไปเป็นอย่างอื่นได้อีก นี่ ฉันก็แค่รู้ที่จิตใจของฉัน แล้วก็เอามาเล่ามาปรุง เป็นคำสมมุติบอกทางกันไปขำๆเพียงเท่านั้น ถ้าแจ้งความจริงแท้ได้นะ ไม่ว่าฉันจะปรุงอะไรมาบอกเท่าไรเท่าไร มันก็ยังพลาดอยู่ดี กับตัวธรรมชาติเดิมแท้ของมัน แต่ถ้าเข้าใจได้ ในสมมุติของอุบายที่ได้กล่าวมานี้ มันสามารถพาไปหาธรรมชาติเดิมๆของจิต ที่ไม่ต้องคิด ได้อยู่เนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี